ได้หล่อบรรจุนะครับพระสงฆ์ จำนวนเก้ารูปก็ทำการเจริญพุทธมนต์ครับของวัดห้วยมงคลนะครับก็คืนวันนี้ก็เรียกว่าเจ้าอาวาสวัดเขานกกระจิบนะครับรูปที่สองนะครับท่านพระ ติปิโสภควานะครับ นะครับรอบที่สองนะครับพิธีปิโสภควารอบที่สองก็สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโก
วิชาจารณสัมปันโนสุขโต กวิทูอนุตตโรปุริสธรรมปันโนสุขโต กวิทูอนุตตรจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมัส สติสัทธาเทวมนุสานังพุทธธัมโมสัทธิติโกอากาลิโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอมนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิโอวินโยหิติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอมนยิโก
นะครับแล้วก็ท่านพระครู วินัยธรธวัชชัยจากพระธรรมโมประธานสำนักสงฆ์อาสมศรีชัยรัตนโคตนะครับ หรือพระอาจารย์ ดินนะครับก็ได้นำญาติโยมสาธุชนนะครับ ประทักษิณานะครับรอบหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่วัดห้วยมงคลนะครับเป็นรอบที่สาม
อ่า อ่าก็จะร่วมบุญนะครับ เจ้าภาพคุณแอลให้ผมถือ อ่าทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับใครจะร่วมบุญนะครับ อ่านะครับ
โยมใครจะร่วมทำบุญนะครับในการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับนำปัจจัยใส่บนถาดนี้ได้เลยนะครับร่วมกับพระเดชพระคุณนะครับท่านพระพิสารสิทธิคุณนะครับ
อ่าครับ อ่า
กับท่านพระอาจารย์นินนะครับก็นั่นเป็นเรียกว่าเป็นต้นบุญสายบุญนะครับให้กับญาติโยมในร่วมทำบุญในครั้งนี้นะครับเชิญนะโยมนะเราจะร่วมทำบุญนะครับ ในการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในครั้งนี้เชิญได้นะครับทางวัดก็จะเตรียมพานไว้โยมนะ ตากำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาเรานะครับ สังฆราชนะครับประเทศศรีลังกาท่านได้ประทานให้กับท่านพระเดชพระคุณพระพิสารสิทธิคุณและหลวงพ่อไพโรจน์ของเรานะครับนำมาประดิษฐานที่พระเกศาของหลวงพ่อ โสธรองค์ใหญ่นะครับเป็นการนะครับ เชื่อมสัมพันธไมตรีนะครับใน ระหว่าง ศาสนาพุทธประเทศไทยกับประเทศศรีลังกานะครับครบรอบนะครับก็ได้นำนะครับ พุทธศาสนิกชนชาวศรีลังกานะครับมาทำการบรรพชาอุปสมบท นะครับ ที่วัดห้วยมงคลแห่งนี้นะครับจะมีทั้งนะครับใน วัดสามวัดด้วยกันก็คือ อุโบสถของวัดห้วยมงคลหนึ่งอุโบสถอุโบสถของวัดเขาตะเกียบหนึ่งอุโบสถเอ้ยวัดเขานกกระจิบอุโบสถหนึ่งครับและอีกอุโบสถและเป็นพระภิกษุสงฆ์นะครับถือถือ ปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดห้วยมงคลแห่งนี้จนครบสิบวันตอนนี้ก็ศึกษาลาเพศไปแล้วครับใดยังไม่ได้ ร่วมบุญร่วมกุศลเชิญได้ได้ทางได้หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อท่านก็ ทำการนะครับ ลำ
เอาออกมาทำไมอ่ะ ออกมาทำไมล่ะ อ๋อ บันไดภายใน หลวงพ่อโสธรนะครับ และพระเดชพระคุณหลวงพ่อกำลังเอาพระบรมสารีริกธาตุขึ้นไปไว้ข้างบน เดี๋ยวผมจะพาตามขึ้นไปดูนะครับ บันไดมันชันมากเลยนะครับ ชันด้วยเล็กด้วย จะขึ้นไปได้ไหม สงสัยเราจะขึ้นไม่ถึง เพราะมันเล็กมากนะครับ พูดเข้าไปข้างในดูเลยนะครับ สงสัยจะขึ้นไม่ได้ แต่ผมต้องลงไปรอข้างล่าง ไม่ไหวไม่ไหว ห้องเล็กมาก
ก็ท่านมีกำลังนะครับมีกำลังใจแล้วก็มีกำลังแรงใจนะครับที่จะประกอบนะครับศาสนกิจแล้วก็เรื่องดีๆอย่างนี้ให้กับพวกเราได้อิ่มบุญทำบุญครบรอบการประดิษฐานหลวงพ่อทวดนะครับสิบเก้าปีนะครับ เดชพระคุณท่านพระพิสารสิทธิคุณหลวงพ่อไพโรจน์นะครับได้นำญาติโยมที่มาร่วมพิธีในครั้งนี้นะครับบูชาพระแล้วก็รับกราบโยม คณะทายะ ติสรเนนะ สหปัญจ ศีลานิยาจามะ
มิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิปะทังสมาธิยามิ
สะปริวารานิ ปฏิคันหาโต อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบางหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ขอถวาย ถวาย สาธุ
กราบสมเด็จพระสังฆราชแล้วก็ได้กราบเรียนถามพระติดตามว่าพระบรมสารีริกธาตุชุดนี้นะคะจากศรีลังกาเนี่ยอัญเชิญมาจากที่ใด ก็สารีริกธาตุชุดนี้เป็นชุดที่พระเจ้าอโศกมหาราชนะคะอัญเชิญมาถวายพระเจ้ามหินทราธิราชที่ประเทศศรีลังกา ก็เลยได้อัญเชิญออกมาแล้วก็ได้แบ่งที่จะไปบรรจุตามที่ต่างๆแล้วก็เป็นโอกาสที่ครบรอบความสำคัญสองร้อยเจ็ดสิบปีสมเด็จพระสังฆราชศรีลังกาก็ได้อัญเชิญมาถวายไว้ที่นี่สองพระองค์นี้ถ้าดูใกล้ๆก็จะมีโอกาสได้เข้าใกล้พระพุทธองค์มากที่สุดวันนี้ทุกคนที่มา
สาธุ
ขออนุญาตมีคนถ่ายรูป นะสกลนครมา เดี๋ยวไปสกลนคร
ถึงบิดา มารดา และอาจารย์ ทั้งลูกหลาน ญาติมิตร สนิทกัน คนเคยร่วม และเทวัน ขอให้ท่าน ได้กุศล ผลนี้เทิน
ยะถามาวันทันติอายุเลสักยา
เดี๋ยวมารับน้ำมนต์กับหลวงพ่อก่อนร้อน
นังนันทิวัต
อากาศร้อนร้อน
โน วังตวังวิชยโย
อากาศร้อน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 
โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก เสวนวิปคะเลอภิเสกสัพพพุทธานังอาภาปโต ปโมทติสุนัข ตังสุมังคลังสุป
พระอาจารย์นินนะครับเดินทางมาจากจังหวัดสกลนครนะครับ
ภาตังสุโห ทิตาสุขโนสุมโหโตจะสุเย ธรรมจายิสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพัง อะปราทังขมัทเมพันเต อุกาสะ ทวารตเย นะกะตะพระปัจเจกพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย อดโทษ ยกเว้นโทษ อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย นับตั้งแต่บัดนี้ ตราบเท้าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ พร้อมกันกราบ กราบ ชีวิตทำทุกอย่างเจ๊งทุกระบบ นะ จะเป็นอย่างนี้ วิบากที่ท่าน้ำนะเดินด้วยกันไปเอาบุญอีกรอบหนึ่งนะ ปล่อยชีวิตสัตว์
ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนะครับ หลังจากนี้หลวงพ่อก็จะพาไป ปล่อยปลาร้อยโลนะครับ ทางด้านห้วยมงคล ฝั่งทางด้านนู้นนะครับ ฝั่งทางหลวงพ่อทวด หลวงพ่อโสธรนี่อยู่ด้านหลังหลวงพ่อทวดนะครับ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี อยากจะมาเที่ยวนะครับ มาเที่ยวกราบไหว้หลวงพ่อทวดเสร็จแล้วก็มา ไหว้หลวงพ่อโสธรได้นะครับ นี่ก็เป็นปลาดุกหนึ่งร้อยกิโลนะครับ ที่จะปล่อยวันนี้นะครับ ถ่ายชมบรรยากาศนะครับ ห้วยตรงนี้จะอยู่ด้านหลังหลวงพ่อทวดนะครับ อยู่ด้านหลังหลวงพ่อทวด ฝั่งนู้นจะเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับหากพี่น้อง เอฟ ซี เดินทางมาเที่ยว มาให้อาหารปลามาถ่ายรูปได้นะครับ
เอาโยมเอาโยมจับต่อๆกันได้เลยใครจะจับได้ ใครไม่กลัวปลาปลาตะวิด
เสร็จสิ้นกันไปนะครับ ปล่อยปลาดุกร้อยกิโล สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราค่อยมาดูพระกันนะ